ที่แขวงทางหลวงจังหวัดลำพูน นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดกิจกรรมสภากาแฟจังหวัดลำพูน 8/2566 โดยมีหน่วยงานสังกัดกระทรวงคมนาคม และกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นเจ้าภาพ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงานในอย่างไม่เป็นทางการในหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนของจังหวัดลำพูน และเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นต่างๆ ที่เกิดขึ้นในบรรยากาศที่เป็นกันเองพูดคุยและเสนอข้อราชการรวมทั้งการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของแต่ละหน่วยงานให้ผู้เข้าร่วมงานได้รับทราบโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ปลัดจังหวัดลำพูน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการภาคีเครือข่ายเจ้าหน้าที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน วันที่ 22 สิงหาคม 2566 เวลา 7 นาฬิกา